ณ ดินแดนรุ่งอรุณแห่งความสุข เมืองสุโขทัย อดีตมหานครอันรุ่งเรือง ที่มีความสำคัญในฐานะเมืองประวัติศาสตร์ อันอบอวลไปด้วยกลิ่นอายมากมาย ของความหลากหลายทางศิลปะสถาปัตยกรรม และประเพณีวัฒนธรรมอันงดงาม ที่ยังทรงคุณค่าเป็นทั้งมรดกโลก และเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวอันสำคัญของเมืองไทย อีกทั้งเป็นต้นกำเนิดของการจัดงานประเพณีลอยกระทง ที่เก่าแก่มีมาอย่างช้านาน ในทุกคืนเพ็ญเดือน 12 ยามเข้าสู่เทศกาลสีสันแห่งสายน้ำ เผาเทียนเล่นไฟ เทศกาลแห่งความสุขและงดงามน่าประทับใจ
กระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญชวนภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ให้เข้าร่วมสืบสานลอยกระทงวิถีไทยที่เป็นสิ่งงดงามให้อยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปครับ
กระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงวิถีไทย